อ้าวแล้วผมครบเลยแล้วผมรับไง bug ปะนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีแบบเผาอย่างนี้ด้วยอ่ะเปิดโหมด Berserker นี่ครับ Mutant Toilet ปาบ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 2,000ปะเหมือน 2,000 นะเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนตัวผมหายหมดเดี๋ยวนะมาถึงก็มีคนเปิดกล่องใหม่แล้วล่ะโอ้ซึ่งผมยอมไม่ได้เรางัดเลยป่ะทุกคนนะครับแต่ว่าใจเย็นก่อนนะครับอันนี้คืออัปเดต Drill Event Part 2นั่นเองนะครับสิ่งที่เพิ่มมามีกล่องใหม่นะดูเหมือนว่าจะเป็นแบบอย่างกับกล่อง dev อะทุกคนกล่องแอดมินอะอ๋อมี3คนเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะและนี่ก็เป็นexclusive ใหม่ทุกคน499ครับผมขอเลยนะทุกคน 5,000 เอาเลยไหมเปิด boost เลยนะครับคือเวลาผมอยู่เซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยเปิดไม่ค่อยได้เลยครับนะครับขออนุญาตแบบ 5,000 มาก่อน เอาละทุกคนนี่ครับเปิดแบบลั่น เปิดแบบลั่นนะครับ เปิดเร็วเกินไปแล้วโอ้โห นะครับแต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนะมีโอกาสเท่าไหร่บ้างเมื่อกี้ผมลืมดูเลยอ๋อ 20% อย่างน้อยผมได้ 20% แล้วอันนี้ 0.1 damage แบบ 140,000 เลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลอกล่อไปก่อนนะทุกคนนี่ครับเรียกว่าเปิดแบบหลอกล่อนะครับเปิดแบบจน bug ครับ เปิดจนเกม bug ครับได้ไหมเหมือนจะได้มานะครับสำหรับ 20% พยายามนานๆสักกล่องหนึ่งไม่มีแต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูโหมดโอไฮโอละกันนะ <laughs> โหมดทดลองแต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับอีเวนต์มีโหมดใหม่ไหมแน่นอนว่ามีทุกคนเป็นโหมด hard นั่นเองเฮ้ยแล้วได้กล่องด้วยเหรออันนี้เขากล่องเดียวกันป่ะทุกคนแต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อนนะครับสำหรับ event pass event pass นี่มีไหมเฮ้ยแล้วนี่ใครตัวอะไรอ้าวแล้วผมครบเลยแล้วผมรับไง bug ปะนี่มาฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่เดี๋ยวนะไหนคือเขาเป็นตัวละครจากDrill Event Pass นะคือถ้าเขาจะไม่อยู่ในกระเป๋าดิวเนี่ยก็ไม่ใช่นะทุกคนหรือผมเดี๋ยวนะผมขอสังเกตอีกสักรอบหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับเซิร์ฟส่วนตัวก่อนละกันเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนตัวผมหายหมดเอ้ย ไม่นะ คือตอนนี้เนี่ยผมเข้าออกออกเซิร์ฟเนี่ยหลายครั้งแล้วครับแต่แบบตัวละครผมยังไม่มานะ และแน่นอนว่าต่อให้ผมจะ summon แค่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่มี unit ในกระเป๋านะทุกคนสุ่มๆนะทุกคนไป โอเคเงินลดนะครับได้ตัวละครไหมเดี๋ยวมาดู ไม่ได้ครับผมเปลี่ยน ID แป๊บนึงทุกคนผมว่าผมโดนอะ <laughs> สวยแล้วคือรหัสผม bug ไปแล้วนะทุกคนสำหรับ ID รองของผมเนี่ยตัวละครถือว่าปกตินะครับงานงอกแล้วไง กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้าใน Roblox มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง Anime Defender เราก็มีสินค้ามาไวทันใจตัวละครอัปเดตใหม่เราก็มีขายเลย Skibidi Tower ตัวละครระดับจักรวาลเราก็มีและนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจคลิกลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมรับไอเทมได้ที่เพจกาวิปช็อปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองไปเล่นโหมดโอไฮโอก่อนละกันนะครับมีตัวละครใหม่ 1 2 3 4 แล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับเป็นกล่องแอดมินนะทุกคนนี่ครับจะมีอยู่ 3 ตัวแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะได้จาก event pass ที่ทำให้รหัสของผมนั้น bug ครับผมไม่รู้ว่าจะ bug ไปตลอดหรือเปล่านะคือถ้า bug ตลอดนี่คือจบเลยนะหวังว่าผมจะเจอตัวแอดมิน 0.1 นะโอ้โหเดฟครับตัวผลิตเงินมาก่อนเอ้ยแล้วเจอครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ได้ง่ายที่สุด ลองวางดูไหม300อ้าววางได้เฉยครับพอดีเลยตีเดียวครับ damage แบบ 1,500 ระยะ 20 อันนี้เรามารีวิวกล่องแอดมินไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าตัวแอดมิน 0.1 ก็ต้องมีครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เอ้ยสอนตามมาก็ขอหน่อย ขอหน่อยสักตัวหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีแบบเผาอย่างนี้ด้วยอ่ะ ขอยัดวางครับอุ้ยแล้ววางได้เลยถูกด้วยและนี่ใครขอวางก่อนละกันทุกคน เดี๋ยวบ้านเราหายครับเถื่อนๆเลยเหรอเคี้ยวเคี้ยวโอเคผมอัปเกรดเลย 1,000 ไม่รอละโชว์เลยครับโอ้โห ก็แอดมินน่ะนะทุกคนเอาซะหน่อยครับตอนนี้ damage แบบ 6,000 ระยะ 35 เปิดโหมด berserker อุ้ยวางไม่ตี อุ้ย ยังเดือดเดี๋ยวดูตัวนี้ทุกคน นี่ครับ mutant toilet ปาบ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  2,000 มะเหมือน 2,000 นะ อุ้ยติดไฟ โอ้แล้วไฟหมดครับคือแน่นอนครับยิ่งเขาได้ตีใช่ไหมเขาก็จะแบบเหมือนบ้าทุกคนนะครับเรียกง่ายๆก็คือโหมด berserker นะเข้าสู่โหมดคลั่งอะไรประมาณนี้ทุกคนอัปเกรดสักหน่อยนะครับเลเวลสักเถื่อนๆอยู่นะมาเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะบางทีเขาก็ตีแบบตีแรงไปเลยทุกคนบางช็อตอะหรือผมคิดไปเอง โอ้ยแล้วเขานี่ไงว่าแล้วเขามีเลือดนะเขาสามารถที่จะ summon ได้ทุกคนนะครับนี่เลยเป็นตัวนี้นะคือตัวที่ได้ง่ายที่สุดในกล่องนั่นเองเพราะว่าเขามีเป็นแบบอันนี้เรียกได้ว่าเป็นของเล่นใหม่เลยนะคือที่มีหลอดไฟอยู่บนหัวเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเป็นโล่เอ้ยแต่โดนหลับอยู่นะครับมีโอกาสหลับอยู่ นี่ครับเต็มตัวเปิด berserker เขาจะตีเร็วแล้วก็แรงครับปาบปาบปาบโอ้โหสับแบบสะใจขออนุญาตวางซันต้าเพิ่มครับ หรือไม่แน่ถ้าเขาติดโหมดบ้าคลั่งอ่ะเขาอาจจะแบบไม่มีแบบหลับเลยก็ได้นะถ้าติดแบบโอ้ยแต่ไม่น่าใช่ละ <laughs> ไม่น่าใช่ละคาตาเลยต่อไปเราวางตัวไหนดีผมยังไม่เจอเลยนะครับพี่เดฟอีกคนนึงเขายังไม่เปิดเผยตัวเฮ้ยใช่ไหมอันนี้เป็นตัว Robux นั่นเองนะครับตัวเติมตัวใหม่นั้นผมวางตรงไหนได้บ้างครับ มุมไม่ค่อยมาแล้วนะคือเขาดูกินพื้นที่ไปหน่อยนะสำหรับเนี่ยทุกคนตัวแอดมิน 0.1 เนี่ยทุกคนเห็นแดงๆปะคือผมวางแทบไม่ได้เลยนะคืออาจจะเป็นแบบ bug ๆในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกไปอัปเดตปุ๊บผมเข้าเล่นเลยเดี๋ยวผมขออัพตัวนี้นิดนึงแล้วกันนะครับชื่อเขาออกเสียงว่าไงทุกคนภู โอเคเดี๋ยวลองอัปเกรดนะครับอัปเกรดค่อนข้างถูกนะ ถือว่าถูกเลยครับอุ้ย damage เริ่มมาสเก็ตเขามีแสงม่วงๆออกมาครับโอเคเลเวล5เลย ก็เป็นแบบตีเดี่ยวนะได้ damage ค่อนข้างแรงเหมือนกัน 20,000 นี่โอ้โหนี่เลยเจอแล้วคู่อริของผมที่ทำให้รหัสของผมนั้นกระเป๋าโล่งแต่ว่าขอวางหน่อยเหอะขอวางหน่อยเหอะ ขอวางหน่อยเหอะอุ้ยอย่างกับแบบจอมเวทอะนะทุกคนเดี๋ยวนะมี damage boost ด้วยครับ กูดา boost ระยะแล้วก็อะไรอะ อุ้ยเป็นแบบตัวแบบสายๆแบบ boost ป่ะอัปเกรดถูกมากครับตัวนี้500ครับโอเค600 700 1,000 2,000โอ้โห 2,000 อีกรอบนึง 3,000 4,000 โอ้โห เลเวล8เข้าไปแล้วครับน่าจะเป็น boost ไหมอ๋อเป็นระยะนี้ครับวงในทุกคน ไม่รู้จะเลือกดูตัวไหนแล้วทุกคนนะครับขออภัยในตอนนี้ค่อนข้างที่จะนัวครับเอาเป็นว่า ขอดูนี่ก่อนละกันนะเดี๋ยวนะผมพยายามหาPDF 0.1 อยู่ตัวไหนที่ผมอัปเกรดไปแล้วเลเวล3โอ้งงตัวไวมาก นี่ตัวนี้ชัวร์ตัวนี้ชัวร์โอ้โห <laughs> ไวจัดโอเคขออนุญาตอัปเกรดเลเวล4เลยทุกคนไปครับโอ้โหแล้วหลับไงแล้วหลับก่อน แล้วมันไงตอนนี้แล้วมันไงแต่ไม่มีเสียงเอฟเฟกเลยนะหรือผมลืมเปิด เอาเปิดแล้วนะทุกคนเรียกได้ว่าเต็ม max เลยเฮ้ยมีปีก เฮ้ยเดี๋ยวตีแบบกลับหัว <laughs> เกิดการ bug อย่างรุนแรงเฮ้ยแล้วอัปเกรดถูกไง นี่ครับอันนี้เลเวล5ทุกคนโอ้ตัวนี้ต้องมีอ่ะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถแบบว่า warp ไปตีได้แล้วก็ summon ได้นะครับเรียกได้ว่าครบเครื่อง โอเคอัปเกรดเลเวล6โอ้โห และเรียก summon นี่เลือด400,000แล้วนะตอนนี้ครับ damage ของเขาคือ 30,000 แล้วเดี๋ยวนะ อัปเกรด7ครับผมเลเวลสุดท้ายบวก damage มา 100,000 ระยะก็บวก5นะเป็น60 17,000ครับทุกคนลุยโลดโอ้โหแล้วตีบวกเตะ โอเคอัปเกรดเลยเตรียมพร้อมอย่างมาก ไปสวยนะครับสิ่งที่ได้มาตอนนี้คือ cooldown 1วิและนี่เลย summon นี่ไงนะครับ summon ผู้พัฒนาที่โอกาสได้ 20% ออกมา เลือดแบบ 600,000 นะครับโอเคเลือด 600,000 มีการโจมตีได้ด้วยนะเนี่ยตัวที่ summon ออกมานะครับ damage แบบ 140,000แต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่า damage เขาเท่าไหร่แต่ DPS 20,000 เพราะฉะนั้นอาจจะ damage 20,000 นะครับสำหรับตัวที่ summon ออกมาอ่ะตัวนี้ซะหน่อยตัวนี้ได้รับ boost damage นะครับมาจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง King Drillman ครับ โอเคอัปเกรดหน่อยอันนี้เป็น Exclusive ใหม่ครับสำหรับตัวนี้ผมงงเหมือนกันนะตัวนี้คืออะไรอ่ะ อาจจะต้องไปเล่นด่านของเขานะครับรู้สึกว่าจะมีการโจมตีแบบ full นี่ครับผมจะลองมาอัปเกรด King นะครับ King Drillman โอ้โหยังไปได้ต่อครับเลเวล10เลยอ่ะมีทั้งหมดนะครับ10เลเวลระยะของเขาคือ70นะการโจมตี damage เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ไม่มี cooldown boost นะทุกคนก็คือเป็น boost damage 25อุ้ย30เลยนี่ตรงนี้เขียน25นะครับแต่ได้ถึง30อาจจะเป็นเพราะนี่ไงคือถ้าเป็นตัวละครจากดิวแมนนะครับเขาก็จะบวกขึ้นอีก 0.3 อันนี้อัปเกรดซะหน่อยนะครับสำหรับซิกมาดิวแมนจัดมาอุ้ยยังไปได้ต่ออ้าวและเจอแล้ววางได้แน่นอนแต่ว่าทุกคนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้คือ depth 0.1 ของเราเนี่ยกินพื้นที่มากดูผมไม่สามารถวางแบบละแวกแถวนี้ได้เลยนะต้องแบบหลบๆหน่อยมุมนี้ได้อยู่โอเค โอ้ได้รับ boost นะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว <laughs> คุณติดอะไรเนี่ยแต่ว่าเล่นแบบเหงามากครับทุกคนคือไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยนะอัปเกรดซะหน่อยอ่ะเลเวล3เลเวล4เลเวล5โอ้ยเงินไม่พอเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อย่าว่าแต่ unit เดินไม่ได้เลยผมก็เดินไม่ได้ทุกคนโอ้แล้วตัวเขาตีด้วยไงนี่ไง โอ้ยก็โอเคนะแล้วติดปะเนี่ย แล้วติดไง อัปเกรดเพิ่มครับเลเวล6โอ้โหตัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคน คือเขาจะสามารถเหมือนแบบวางนะเป็นแบบเหมือนวางกำแพงได้นะครับแล้วดูครับแล้วดูตี <laughs> ตีอย่างรัวเฮ้ยเขาตีรัวขนาดนี้เลยเหรอ my god คือเลือด600,000นะครับแล้วก็ยังตีรัวขนาดนี้เหรอ อุ้ยสับอย่างรัว เรียกได้ว่าอัพ AGI มาเต็ม max อะทุกคนดูครับ ปับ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  แต่ไม่รู้นะว่า damage เท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้น damage ของเขาเนี่ยคือถ้าอิงจากตัวไหนเดี๋ยว def เราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหา def ไม่เจอแล้วตอนนี้ มีทั้ง3 def ครับ def ปีกของเราจิ้มไม่โดนโอเคถ้าอิงจากตรงนี้คือ DPS ของเขาเนี่ย20,000นะครับแต่เขาสับรัวมากเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบสัก 2,000 ปะมีตัวไหนที่เรายังไม่ได้อัปเกรดก็คือตัวนี้เลเวล7ใหม่ก็ นะครับเขามีข้างบนด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคืออะไรอาจจะต้องไปเล่นด่านแบบดิวแมนนะทุกคนคือตัวละครที่มาจากดิวแมนถ้าไปเล่นด่านดิวแมนเนี่ยเขาจะแบบมีความสามารถพิเศษคือเขาจะช่วยกันได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไว้สำหรับคลิปหน้าละกันนะครับตัวละครในดิวแมนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปล่ากล่องไปลุยด่านเขาเองนะมีโหมด hard เข้ามาแล้วทุกคนนี่ครับแล้วบอสมาโดนสับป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 ับโอ้โหแล้วเหมือนเดี๋ยวนะมีแบบเหมือนติดทองด้วยนะเมื่อกี้ทุกคนดูดิเฮ้ย ไม่ธรรมดานะเหมือนมีซีซีตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยเหมือนแบบติดทองด้วยนะครับหรือว่าเป็นความสามารถจากตัวนี้อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับผมแบบรีบกดเข้ามาก็เลยแบบไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาสู่ ID หลักของผมแล้วครับถ้าผมเปิดกระเป๋าแล้วตัวของผมยังไม่มาผมบอกเลยว่าสวยฮะเอ้ยแล้วนี่คืออะไร VIP มีได้กล่องแล้วนะเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ และผมไม่เคยเติม VIP ด้วย มาละ ค่อยชื่นใจหน่อยแล้วเอ้ยคิงได้ไหมคิง เอ้า และได้เฉยอ่ะ นะครับอู้มี slow นะครับแล้วก็มี boost เดี๋ยวนะผมขอแวบไปดูนิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าผมแบบ ฟลุกได้มาหรือเปล่านะ คือแบบช่วง bug ๆอะนะทุกคน แบบถ้าใครแบบมากดรับก่อนก็ได้เลยอะอาจจะเป็นไปได้นะหรือผมอาจจะแบบเล่นแล้วก็ดองไปเยอะนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นโหมดเนี่ยด่านสว่านใช่ไหมคือผมชนะตลอดเลยนะเล่นแบบ win ชนะดู win ผมครับจาก700นะครับขึ้นไป 1,100 ก็จะเป็นแบบ godly ใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเล่นคลิปหน้าละกันครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันก่อนนะครับสำหรับโอกาส 20% นี่ไงมีวางbarrier นะทุกคนกำแพงนะครับโอ้โห DPS ถือว่าสูงนะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเสกแบบเสกให้เป็นทองได้นะแบบติดทองอะไรเงี้ยเห็นแวบๆครับอย่างที่เราได้ดูไปนะทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนะครับดิวดากอนเพิ่มอีกสักหน่อยมา 3,000 จัดเลยทุกคนโอ้แต่ว่าเราซื้อมาเต็มเลยครับโอเค boost พร้อมขอร้องละ ไปเลยลุยเดี๋ยวผมจะเปิดแบบเปิดรัวๆเลยอ่ะเผื่อฟลุกได้ทุกคนไปครับยับใส่รัวๆไม่พอซื้อเพิ่มเดี๋ยวซื้อเพิ่มมาจัด ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับเราไม่มองครับไม่มองครับ <laughs> ไม่ได้เลยเหรอแม้แต่แดงๆก็ไม่มีเหรอเฮ้ย โอ้โห ถามจริงอ่ะไปครับเปิดต่อมาอีกครับ รัวๆครับงัดต่องัดเลยงัดไปอีกรัวๆไปเลย ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ <laughs> คือไม่มีแม้แต่ assassin เลยเหรอเป็นไปได้เหรอทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนฝากติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวจะไปเล่นโหมด hard แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิว godly ใหม่ด้วยนะครับถึงแม้เราจะไปดูแบบคร่าวๆมาแล้วนะเดี๋ยวเราจัดทีมด้วยไหม ทีมผมก็มีไม่เยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว assassin นี่แหละไปบู๊เลยแล้วก็ตัวผลิตเงินใหญ่แล้วก็อันนี้ไปด้วยเผื่อไปด้วยนะฟาร์มแล้วก็ตัวไหนอีกเอาไปเป็นประมาณนี้ละกันทุกคนเอ้ยอันนี้เผื่อไปด้วยโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับผม